นี่คือหนูกินชีส อี พี หนึ่งมาดูกันค่ะว่าเราจะจับหนูที่ขโมยชีสไปได้หรือไม่
เอา
เฮ้ยชีสมันหาย
ตื่นคนเดียวไหมครับ
เหรียญไป
มันไม่ได้อยู่
ตื่นตีสามสองคนแล้วก็มาดูว่าไม่มีใครตื่นตีสี่พี่แม่ก็เลยไปตีสี่คนเดียวแล้วก็มาชี้ผมดูดิวกัน
ใครเรียกพี่เอ็มให้เอาเหรียญไป
เพียวหยิบคามือ
เอ็มหยิบ
ใช้สมองไอ้ดิมีอยู่น้อยนิดก็หยิบมาใช้หน่อย
ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยมาสนักด้วยนะคะ
เกมหนูกินชีสคือเกมที่ผู้เล่นต้องจับให้ได้ว่าใครคือหนูที่ขโมยชีสไป กติกาเกม เวลาในเกมจะมีอยู่ หก ช่วง นั่นก็คือตีหนึ่งถึงหกโมงเช้า ผู้เล่นทุกคนจะต้องจับฉลากให้รู้ว่าตัวเองต้องลืมตาเวลาไหน หน้าที่ของคนธรรมดา หนึ่ง. ในกรณีที่ผู้เล่นตื่นมาคนเดียว สามารถสุ่มดูเวลาตื่นของใครก็ได้เพื่อเป็นข้อมูล สอง. ในกรณีที่ผู้เล่นตื่นมาพร้อมกันหลายคน และไม่มีใครเป็นหนูจะไม่สามารถทำอะไรได้ สาม. คนปกติจะต้องโหวตโดนหนูเท่านั้นถึงจะชนะ หน้าที่ของหนู หนึ่ง. ต้องขโมยชีสในเวลาที่ตนเองได้ สอง. หนูสามารถสะกิดใครก็ได้มาเป็นพวกเพื่อช่วยหนูชนะ
นี่คือหนูกินชีส อี พี หนึ่งมาดูกันค่ะว่าเราจะจับหนูที่ขโมยชีสไปได้หรือไม่พร้อมไหมคะทุกคน
ตีหนึ่งลืมตาครับ ตีสองลืมตาครับ ตีสามลืมตาครับ ตีสี่ลืมตาครับ เลือกเช็คหนึ่งคนครับ ตีห้าลืมตาครับ หกโมงลืมตาครับ หนูเลือกผู้ช่วยหนึ่งคนครับ โจรและผู้สมรู้ร่วมคิดลืมตาครับปรึกษากันครับ โอเคครับ ทุกคนลืมตาครับ
เฮ้ยชีสมันหาย
ผมว่าเนทเป็นโจร
ไม่ไม่คุณมาถึงมาถึงเขาคง
เอางี้ก่อนเอางี้ก่อนตีหนึ่ง
ใครตื่นตีหนึ่ง
ผมกับพี่ชามครับตีหนึ่งเหรียญยังอยู่ครับ
นี่โปร่งโปร่ง
โป่งมากผมกับพี่ชามตื่นมาเหรียญยังอยู่ครับตีสองครับ
หนูค่ะ
ยังอยู่
เหรียญยังอยู่ไหมครับ
ตอนที่เห็นเหรียญยังอยู่
อ่า
เหรียญยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตื่นคนเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วน้องเช็คใครครับ
ได้เช็คเวลาใคร
ถ้าให้พูดจริงๆคือเช็คบอล
ที่ไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอย่าไป
อะไรอะไรจะรู้ว่ามันโกหกไม่โกหกอ่ะตีสาม
ตีสามเนทตื่นคนเดียวไหมครับ
เหรียญไป
มันไม่ได้อยู่
อ้าว
ตื่นคนเดียวเปล่า
ตื่นคนเดียวด้วย
แล้วเหรียญไม่อยู่
ผมจะไม่บอกผมเช็คใคร
อ้าวแต่เหรียญไม่อยู่ใช่ไหม
แต่เหรียญไม่อยู่อะ
เรียนไม่อยู่
อ้าวนั้นเหรียญหายระหว่างตีสองกับตีสามเพราะตีหนึ่งเหรียญยังอยู่
ใครใครตีสี่
ตีสี่
คนเดียว
คนเดียวเช็คใคร
ยังไม่บอกว่าเช็คใคร
เองเราไม่ประโยชน์ตีห้าปิดปิดไฟนอน
ตีห้าใครตื่น
เอ็มเ
เอาสองคนเหรียญอยู่ไหม
ไปแล้ว
เหรียญไปแล้ว
อ้าว
ไม่ผมไม่บอกผมตื่นหกโมง
ยังไม่ถาม
ไม่ถามเลย
บอกไว้ก่อนเลย
ตัวแล้ว
บอกไว้แล้ว
แปลกนะ
แล้วต้องถามเอวาว่าใช่ไหมเป็นหกโมงไหม
ใช่
อ่าหกโมงนะ
เหรียญยังอยู่ไหมหกโมง
ไม่อยู่เหรอ
แล้ว
เราพูดเราพูดพร้อมกันไหมอ่ะ
อ่ะ
พูดพร้อมกันไหมเพราะเน็ตก็เช็คเดียวก็เช็คเหมือนกัน
แล้วเราน่าจะเช็คคนเดียวกัน
พูดสิจะไม่มีข้อมูล
เอาไหมหนึ่งสองสามบอล
อะไรก็กู
อ้าวเอวาบอกเอาไป
เอวาบอกเตะคนเดียว
อ่าแสดงว่าบอลขโมยหรือเอวาขโมยแล้วเขาสลับเวลา
พวกคุณระวังไว้เถอะพวกคุณระวังไว้เถอะ
ไว้เถอะ
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
เอวาบอกว่าตื่นตีสองจริงใช่ไหม
ใช่หนูตื่นตีสองจริงๆ
แล้วเมื่อกี้บอกตื่นหกโมง
ไม่
ไม่
หกโมงถ้างั้นเอวาขโมยแล้วเขาเลือกบอลหรือบอลขโมยแล้วเขาเลือกเอวา
แต่ของเอวาเหรียญยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหรียญยังอยู่
เอวาตื่นคนเดียวใช่ไหมตื่นคนเดียวเหรียญยังอยู่
ไม่ผมตื่นตีสาม
หก โมงเหรียญยังอยู่
ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่หกโมง
เอวาตีสอง
ตอนที่หนู
แต่
มาหนูเห็นเหรียญ
เพียวตื่นกี่โมง
ตื่นตีสี่
มีใครตื่นตีสี่ผมผม
มีใครตื่น
ไม่มี
นี่ก็ถึง
ตีสามมันไม่อยู่แล้ว
ได้ไงตื่นคนเดียว
เขาสามเขาบอกเขาตื่นสาม
แต่ตีสอง หนูเห็นเหรียญอยู่จริงๆตีสอง
เอวาเอวาตื่นกี่โมงนะ
เหรียญยังอยู่ใช่ไหม
อยู่
เนี่ยมันอยู่สามกับ
แต่สองคนนี้พร้อมกันแล้วแล้วก็เล็ง
ตื่น สอง
แล้วก็เล็งว่าชี้
เดี๋ยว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 
สองคนนี้ปัก
เขาอาจจะตื่นตีสามสองคนแล้วก็มาดูว่าไม่มีใครตื่นตีสี่พี่แม่ก็เลยไปตีสี่คนเดียวแล้วก็มาชี้ผมดูดูกัน
ต่อไปเนี่ย
ไอ้ผมแม่ง
บอลตื่นคนเดียวใช่ไหมหกโมง
ใช่
เราจะถามว่าบอลเช็คใคร บอลก็จะตอบว่าไม่เพียวก็เน็ตเพราะเขารู้เวลาทุกคนแล้วว่า
แล้วคุณรู้ได้ไงผมเช็คใคร
ก็ถามนี่กำลังจะถามนี่ไง
ผมไม่ได้เช็คคุณสองคน
แล้วเช็คใคร
เช็คนี่ผมเช็คข้างผมอยู่แล้วเอาใกล้ตัว
ๆ
ผมยืนยันกับไม่คิดว่า
เฮ้ยหมดเวลาแล้วต้องหมดแล้ว
คิดว่าผมจะเลือกเพียวเหรอ
โหวตบอล
คิดว่าผมจะเลือกเพียวเหรอ
โหวตบอล
คน
หมดนะครับ
ฟ้า
พี่ชาร์ปชูขึ้นครับ
ครับ
หนึ่งสองสามโหวตครับพี่เนทค้างไว้ก่อนนะครับ
คิดว่าผมจะเลือกเพียวเหรอคิดว่าผมจะเลือกเพียวเหรอ
เนสสี่
พี่เนทสี่
เฮ้ย
บอล
ผมไม่เลือกเพียว
เพียว
ผมไม่ได้เลือกเพี
พี่เนทสี่ครับ
ยว คือเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเน็ตเน็ตไม่ใช่
อ้าว
อ้าว
ใคร
เดียวก็ไม่ใช่
พี่เอวาครับ
ว่าแล้ว ไม่แค่สองคนนั้นมันพูดพร้อมกันยังไงเขาคุยกัน
เพราะแค่นี้เพราะแค่นี้ก็ปักเลยเหรอวะ
คุณมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณเพียว
กูมองนะ
บอกแล้ว
ไม่เข้าใจแต่คุณมันมันพร้อมกันเกินไงว่าจะเช็คคนเดียวกันอ่ะถูกไหมล่ะ
เราก็เรามั่นใจว่า
ไม่ได้เกี่ยวที่นายไปถึงเขาทำดูจบแจ้ง
ไม่ไม่
เกินไป
เราพูดชื่อพร้อมกันเพื่อมันโกหกไม่ได้
เออเพราะว่าตอนแรก
บอลตื่นกี่โมง
เน็ตอาจจะบอกคนอื่น
นั่นแหละและเอวากี่โมง
ตีสองแล้วเราก็แล้วเราก็หัวกัน
เพราะฉะนั้นสำหรับครั้งแรกเอวาคือผู้ชนะกับบอล
ไม่แต่พี่ก็ทายถูกตัว
เกมแรกเรา
เพราะมันพัวสองคู่ไง
มาเลือกใหม่
ตีหนึ่งลืมตาครับ ตีสองลืมตาครับ ตีสามลืมตาครับ ตีสี่ลืมตาครับ ตีห้าลืมตาครับ เลือกเช็คหนึ่งคนครับ หกโมงลืมตาครับ หนูเลือกผู้ช่วยหนึ่งคนครับ ทุกคนลืมตาครับ
เออเจ็ด
เกมเนี้ย
เฮ้ยเกมเนี้ยมาเจอหายชี้หาย
เกมเนี้ยจบไว้บอกเลยเกมเนี้ยจบไว้ เออ
แต่พี่ชาร์แต่พี่ชาร์หน้าตาดูน่าสงสัยไหม
นั่นแน่
แปลก
เอางี้เลย ถามเลย
ปกติจะ
ใครตื่นที่หนึ่งครับ
เออถาม
ใครตื่นที่หนึ่ง
จะได้รู้ใคร
ตื่นที่หนึ่งครับ
ไม่มี
ตีสองครับ
เดี๋ยวใครตื่นตีหนึ่ง
ผมที่สอง
อ่าตีสองชูมือครับตีสองชูมือครับ
เพียวเอ็มแบงค์ตื่นมาพร้อมกันแล้วเห็นตำตาย
ใครหยิบเหรียญไป
เอ็มแรกเอ็มหยิบ
เลือกใครวะ
ไปอย่างที่เลย
หยิบไม่พี่เอ็มเลือกใคร
ไม่ใช่ผมหยิบ
อ่าก็คืออันนี้อันนี้จะยาก
อันนี้แหละ
มันมี
มันมีสามคน
ไว้ละไว้ละต่อก่อนแป๊บนึง
เอาตีสามก่อน
เอาที่สามก่อน
ตีสามผมกับพี่เนสตื่นครับ
ผูกกัน
เหรียญหายเหรียญหายแล้ว
ตีสี่
ตีสี่กับพี่เช้าครับ
อ่ะปุ๊บ
ปุ๊บ
หาย
หายแล้วเหรอ
เหรียญยังอยู่ไม่
จะบอกว่าหนูตื่นตีห้าแล้วหนู
เรียนอยู่ไหม
ฮะไม่อยู่แล้ว
เช็คใคร
เช็คใครรู้ไหมเช็คบอล
อ่า
แล้วจะบอกว่าบอลตีสี่บอลไม่ได้โกหก
ใช่ใช่
บอลไม่ได้โกหกร้อยเปอร์เซ็นต์
สนใจ
แสดงว่ามันก็เอ็มเพียวรุนแรง
ใช่
แต่
แต่ตื่นแต่ตื่นมามันมีสองคนเข้าพวกกันแล้ว
ใช่มีสองคนตอนที่คุยกันนานๆไงที่เจอ
เขาเลือกใครวะ
ผู้สมรู้ร่วมคิดอะ
บังคับให้แบงค์เนียนแบบช่วยกูใช่ไหมแล้วก็ให้โบยมึงคนจะได้สงสัยกูใช่ไหม
เป็นคนหยิบไปแล้วเป็นพูดผมเปล่า
ไม่ใครขโมยบอก
พี่เอ็มครับคือตอนผมตื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็มใครขโมย
ไอเพียว
เพียวใครขโมย
เอ็ม
อ่าและสองคนนี้อยู่ไหน
เห็นไหมเข้าแผนเลย
สองคนนี้อยู่ด้วยกันหนึ่งเป็นโจ
เขาชี้กัน
ใช่
บอลก็รู้ว่าพี่เล่นเกมยังไง
แผลเลยนะไอ้หนูตัวโซ่
มันมันต้องเล่นตามบทบาทแล้วไง
ใช่
มันโดนชี้อ่ะ
แบงค์
แตกแล้ว
อ่ะผมเล่าให้ฟังคือผมตื่นมาผมก็เออเห็นพี่เอ็มคิดว่าตื่นเหมือนกัน
แต่แต่คุณพูดอะไรเพียวก็จะยืนยัน
ไม่ไม่
เพราะมันคือพวกกันแล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยตอนแรกเหลือหนึ่ง
ตอนเนี้ยมันพูดตอนเนี้ยคือเห็นตำตาเอ็มเป็นคนหยิบแล้วเอ็มไปสะกิดแบงค์ให้แบงค์บอกว่าเฮ้ยโอเคมึงพูดไปเพียวนะ
พี่เพียว
เอาถ้าเอ็มเลือกแบงค์แบงค์ก็จะบอกว่าเพียวไง
ไม่ให้ผูเพียวเพื่อที่ว่าจะได้สงสัยว่าเราสองคนอ่ะช่วยเหลือกันแล้วมันก็ลอยลำ
ถูกถูกแต่เขาเลือกพี่เพียวไม่เลือกผม
ไม่ได้เลือกไอ้จ๊อบไม่ได้มาสะกิดกูเลย
ผมไม่ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มผมรู้
ใครเนี่ยพี่เอ็มใครเอาเหรียญไป
เพียวหยิบคามือ
ไอเอ็มหยิบ
พี่เอ็มหยิบครับ
เอ็มหยิบ
นั่นแหละ
ใช้สมองไม่ดิมีอยู่น้อยนิดก็หยิบมาใช้หน่อย
ข้อถ้าข้อข้อมูลนี้นะ ไม่ต้องการอะไรเพิ่มแค่ชี้พี่เพียวจบเกม
ก็แค่มูลมีแค่นี้
ไม่ใช่พี่เพียว
แหมมือนี่แหละโคตรน่าเกลียด
พี่เพียวเป็นลูกสมุนแต่เขาเป็นคนแย่เลยเอ็มเป็นคนหยิบ
ไม่หรือว่าเขาใช้วิธีแบบจิตวิทยาแบบ reverse psychology
ไม่ได้
อย่างอย่างที่พี่
คนดีต้องต้องพยายามรอดตอนเนี้ยคนดีต้องพยายามช่วย
แล้วแต่ว่าใครหยิบไป
เนื้อเรื่องมันจะเป็นอย่างที่พี่บอกเชื่อพี่เถอะ
ไม่เชื่อเพราะฆาตกรรอบที่แล้วเชื่อแล้วก็เป็นอย่างนั้น
ไม่ คนละเกมกัน
เพียวบอกว่าแค่เอ็มเหรอ
ใช่
แล้วทำไมเอ็มไม่ได้เลือกแบงค์
เอ็มเลือกแบงค์แต่เอ็มบอกให้แบงค์เข้าข้างเพียวเพื่อที่ว่าคนก็ฟังก็แบงค์มันเข้าข้างกูไงเลยทำให้มึงเขว
ก็เหมือนกัน
มันจะกลายเป็นว่าเพียวกับแบงค์โดน
ไม่มันเหมือนกันเป๊ะถ้าเกิดถามพี่แบงค์พี่แบงค์เนี่ยพูดว่าพี่เพียว
ถามหน่อยชาร์ป
ครับ
เออพี่ชาบูอะไร
อาวุโสคิดว่ายังไง
บ้างไหม
กลัวเกมพลิกไอ้แบงค์เป็นหนูตัวหลัก
ไอเอ็มไอแบงค์เป็นผู้ช่วย
อ่ะแล้วเอวาเอวาความความคิดเห็นว่ายังไง
ความคิดตอนนี้ของหนูคือหนูสับสนมากหนูคิดว่าตอนเนี้ยมันเป็นไปได้ที่คนที่เป็นหนูตัวจริงอ่ะจะทำให้เหมือนแบบคิดว่าอุ้ยเหมือนให้คนอื่นเป็น scapegoat จะเหมือนแพะรับบาปให้คนอื่นก็เป็นหนูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หนู
ไม่ผมคิดว่าผมคิดว่าเพียวแหละ
ดูเวลาเพียวพูดอะไรมาแบงค์แม่งจะ support ตลอดเลยทำให้ทุกคนคิดว่าอ่ะหนูคือสองตัวนี้แหละ แล้วก็กำลังโบยเอ็มอยู่
หมดเวลาหมดเวลา
ตามข้อมูลไงตามข้อมูล
ยกมือ
ดูนะ ทุกคนดูข้อมูลของมันนะ
ไอ้หนู สกปรกไอ้หนูสกปรก
เพียว
เอกฉัน
ไอ้หนูสกปรก
ห้าเพียว
ใช่เลย
สองเอ็มหนึ่งแบงค์โอเค
เอาเรียนแล้วว่า
โอเค
เอาเรียน
เพียว
พี่เพียว
เดี๋ยวมันจะออกมาได้ไงวะมันอยู่แถวนี้เนี่ย เห็นไหมไม่ได้เป็นครับ
เอ้า
หนูบอกแล้วเห็นไหมว่าต้องเป็นสองคนนี้แล้วเขาทำให้
จริงเหรอ
ทำให้คนเป็นแพ้รับบาปดูแปลก
โทษทีนะ
แปลกมาก
พวกมึงอะอคติ
ไม่ได้อคติตามข้อมูล
ข้อมูลข้อมูลโง่ๆมึงอคติ
ไม่ได้อคติก็ตามข้อมูล
ไม่ได้วะ
ไม่ได้อคติ
ตามข้อมูลจริง
อ่ะอยากอยากฟังแผน
ผมตื่นมาแล้วผมเห็นลืมตาสามคนตอนนั้นอะผมคิดว่าผมไม่สามารถเลือกสองคนนี้ได้
อ่า
เพราะว่าถ้าผมเลือกใครคนหนึ่งในนี้คนหนึ่งจะคุก
อ่า
แล้วสุดท้ายอะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้แหละ
อ่าอ่า
ผมเลยจะไม่ต้องเลือกคนอื่นผมเลยเลือกบอล
อันนี้ก็เป็นเนียนตามน้ำไปเลย
ตอนแรกอะผมคิดว่าผมผมขอแค่ใครก็ได้ที่ตื่นเวลาเดียว ตื่นคนเดียวแต่บอลนั้นบอกว่าบอลตื่นเพราะพี่ชาร์ป
ผมก็เลยบอกพี่เชียวพี่ไปว่าให้บอกเวลาจริง
บอกเวลาจริงเลย
แล้วก็พูดให้สองคนนี้เขาร่วมมือกัน
ใช่เพราะอย่างไรสองคนนี้เขาจะพูดกันแน่นอน
เหนือชั้นเหนือชั้น
ตามที่บอก
นี่เหนือชั้น นี่เหนือชั้น
ไอ้บอลแม่งตัวบั๊กจริงๆเลย
เห็นไหมตามตามที่บอกไหมแค่เปลี่ยนนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อย
แต่หนูมีความรู้สึกอย่างนั้นหนูก็ส่วนหนึ่งตรงที่
เฮ้ยอย่าอย่าใช้ความรู้สึกเล่นเกมนี้อย่าใช้ความรู้สึก
แต่ว่ารู้สึกว่าต้องมีคนเป็นแพ้รับบาปแล้วทำให้อีกคนนึงดูเป็นคนนั้นแต่ไม่ใช่คนนั้นจริงๆ
นี่ไง เหนือชั้นเอ็มเป็นคนชนะเอ็ม
ก็ตามข้อมูลมาตามข้อมูลจริง
เราเข้าใจกันเราเข้าใจกัน
ว่าตามข้อมูลข้อมูลเลย
ก็ไปตามข้อมูลจริง
เออ
เออ
มาเกมสุดท้าย
ตีหนึ่งลืมตาครับ ตีสองลืมตาครับ ตีสามลืมตาครับ ตีสี่ลืมตาครับ ตีห้าลืมตาครับ หกโมงลืมตาครับ เลือกเช็คหนึ่งคนครับ หนูเลือกผู้ช่วยหนึ่งคนครับ
เช้าอันสดใสบริ
สดใส
แล้วหลับแล้วหลับอย่างนาน
เฮ้ย ชีสหาย
เฮ้ยยังทำให้เกิดมาคนเดียวใครตื่นมาคนเดียวบ้าง
มีใครตื่นคนเดียวเปล่า
มันต้องมีคนตื่นคนเดียว
ใครตื่นคนเดียวชูเลย
เอ้า
ตื่นคนเดียวกี่โมง
ตีไหนครับ
หกตีคนเดียวกี่โมงพี่โมงเลย
ตีสี่
ตีสี่เหรอ ตีสี่เหรียญอยู่ไหม
เฮ้ยทำไมเนี่ย
ตีสี่เหรียญอยู่ไหม
อันนี้ดูมีน่าสงสัย
โอเค
หกโมงมันไม่อยู่อยู่แล้ว
โอเคตีสี่เขาบอกตีสี่เหรียญไม่อยู่
ตีสอง
ตีสี่
ไม่อยู่
ไม่อยู่
จะบอกจะบอก
ลืมตา แล้วมันมาอยู่
พี่ตื่นตีสี่พี่เช็คใคร
เออใช้ไข่คน
พี่เช็คใคร
ครับ
พี่ชับตื่นกี่โมง
ผมก็จะกระเซบเพื่อพิสูจน์
อ่าเช็คผมก็ได้
เอ้ยเขาคู่กันเปล่าวะ
แล้วทำไมต้องกระซิบ
อ่าเดี๋ยวผมบอกอีกคนหนึ่งเพื่อรู้ว่าไม่ใช่กูนะ
ทำไมต้องกระซิบทำไมบอก
อ่า
อ่ะ
พี่ชาพี่ตื่นกี่โมง
อ่าเริ่มตั้งแต่หนึ่ง
ตีหนึ่งอ่ะ
ที่หนึ่งสามคนครับ
ใคร
น้องถึงเลย
ที่หนึ่งเหรียญยังอยู่ครับไม่มีใครเอาไปเป็นพยานได้
เหรียญยังอยู่เป็นพยานทั้งสามคน
ตอนนี้แหละ
เหรียญอยู่ดีมีความสุข
ที่สองใครตื่นครับ
ชีสอยู่ดีมีความสุข
เหรียญอยู่ไหม
พี่ชาตื่นกับใคร
ผมเช็คครับครับแป๊บนึงแล้วผมบอกเวลาไหน
ตีสอง
เออ
แต่พี่ชาตื่นกับใคร
ตื่นคนเดียว
พี่เช็คใคร
เอาพี่ถามไปเช็คกัน
ยังไม่บอกเลยไหม
ไม่ได้
ใครตื่นคนเดียวบ้างพี่ไม่ยกมือ
ไม่พี่จะดูว่ามีจะมีใครโกหกหรือเปล่า
อ่ะผมกับพี่เพียวสองคนตื่นตีสาม
เหรียญอยู่ไหม
เหรียญอยู่
เหรียญอยู่
ไม่อยู่
เหรียญอยู่
ตื่นตีสี่แล้วมันไม่อยู่
ก็คุณเอาไปไง
พี่เช็คใคร
ไม่ใช่ใคร
เกมไว
ไม่บอกได้ไหม
ไม่ได้
ต้องบอก
บอกเลยอยาก
บอกเลยตอนนี้เขาบอกกันไปแล้วเขาบอกเขาตื่นหกโมง
ไม่ใช่โจ
เขาบอกเขาตื่นตีสี่คนเดียว
เช็คเอวา
เอวาตื่นกี่โมง
เอวาตื่นกี่โมง
ไม่ไม่
ไม่ไม่ถามดิเอวาตื่นกี่โมง
เดี๋ยวถามดิ
หนูตื่นตี
เฮ้ย
เออตื่นกี่โมง
กี่โมง
ที่มีสามคนอ่ะ
ตื่นกี่โมงตื่นกี่โมงกี่โมงพี่กี่โมงกี่โมงพี่เป็นคนเช็คยกเว้นแต่พี่โดนป้ายยา
บ้าเลย
ตอนนี้ที่ผมคิดคือพี่ชาร์ปไม่ยอมบอกว่าพี่ชาร์ปตื่นคนเดียวตั้งแต่ตั้งแต่แรกที่เขายกมืออะ
แต่พอถามเอวา
ผมเดินตีสี่แล้วมันไม่อยู่
มีสองคู่และเรียกยากที่ผ่านเลย
ไม่ไม่แต่ตอนตอนเนี้ยพี่เอ็มผมน่าจะตัดทิ้ง ตอนนี้ผมกำลังคิดว่า
ยังไงวะ
พี่เนทอะพี่เนทได้ตื่นตีสองแล้วพี่ชาร์ปอาจจะตื่นมาตีสี่แล้วหยิบ แต่ไปชี้ให้เนทมาเป็นมาเป็นผู้ช่วย
ตื่นตีสี่
ก็เลยขอสลับเวลากันอ่าแล้วให้เนทให้เนทมามารับตีสี่
ตีสี่แล้วไม่อยู่
ตีสี่มันไม่อยู่
มันไม่อยู่แล้วสองคนนี้เดินด้วยกัน
ใช่ผมตื่นตีสาม
ใช่ก็ถูกฮะเพราะว่าเอ็มเช็ค
เอาไปตั้งแต่ตีสาม
เอ็ม รู้ว่าตื่นตีสามจริง
ตีสาม
เพราะว่าตีสองยังอยู่ที่ตีสอง
แต่ตีสามไม่อยู่ฮะ
ไม่แป๊บนึง
ใครตื่นตีสองบ้าง
คนเดียว
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ขโมย
ร้อนตัวจังอะเราอะ
เขาเขาพูเขาพูเวลาเฉยแต่ไม่ได้พูว่าขโมย
ใช่
แต่ผมกับพี่เพียวสองคนรู้ดีว่าเหรียญมันยังอยู่
ใช่พวกเราตีหนึ่งอ่ะไม่
ผมตื่น
ตีตีหนึ่งตีหนึ่งสามคนนี้ตัดตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้
ไม่ใช่หกโมงน่าจะไม่ใช่
เนี่ย
แล้วแล้วแบงค์แบงค์คิดว่ายังไง
คิดว่าบอล
เออแต่บอล
ไม่ใช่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 ผมไม่ใช่ผม
อคติ
ไม่แค่พี่ชาร์ปกำลังอ่านทิศทางว่าเขาจะไปทางไหนแล้วพี่ชาร์ปอ่านเกม
ใช่
อาจจะเป็นคนชี้
ใช่
อาจจะเป็นคน
พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปอาจจะเป็นคนที่แบบชี้ขอสลับเวลากับเนท
ใช่
เราให้เราให้เนทมารับตีสี่
ใช่แต่แค่ว่าอ่ะแค่แค่พูดนี่แค่พี่ชาร์ปมาช่วย
ผมว่าเดียวกับบอล
ไม่ชาร์ปกับเนท
พี่ชาร์ปสลับเวลากับพี่เนทอาจจะเป็นไปได้
อ่ะ
พร้อม
เป็นไปได้กับเรากับพี่เนท
ผมว่าพี่ชาร์ปแล้ว
ยกมือขึ้น
พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปเลิกลากไง
หนึ่ง
พี่ชาร์ปเลือกมากตอนถาม
เออ
คนครับเพราะว่าพี่ชาร์ป
พี่ชาร์ปเลือกมากตอนถามเกี่ยวกับหนู
เนี่ยบอลหนูมักจะเลือกเรา
พี่ชาร์ปห้าครับ
พี่ชายเป็นหนูใช่ไหมครับ
พี่ชาร์ปเป็นหนูไหมคะเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นก็เนท
ไม่ใช่เนท
ใช่
พี่ชาร์ป
จบแล้ว
ขอโทษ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 
เวลาโกหกไม่เนียนจริง
นั่นแหละโกหกไม่ได้
โกหกไม่เนียน
เพราะชาร์ปลืมเวลา
ใช่ใช่ใช่
ชาร์ปลืมว่าเอวาเอวาเดินตีหนึ่ง
ใช่
แค่พี่ชาร์ปเลือกลากเลือกลากเลือกลาก
ถ้ามันตอบปั๊บปั๊บจบ
ถ้าถ้าพี่ชาร์ปยกมาตอนสามคนอาจจะเชื่ออยู่
ใช่ครับ
ใช่
พี่ชาร์ปยกช้าไปหน่อย
เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับเกมหนูกินชีสก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ให้ทุกคนตามช่อง Sunflowava โค้ชนาย mymatenate มิสเตอร์บอนแซบบีดีมิสเตอร์เอ็มและโซเชียลวอลแล้วคอมเมนต์มาบอกนะคะว่าอยากดูพวกเราทำคลิปอะไรต่อนะคะหวังว่าคลิปจะสนุกกันนะคะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ I love you big much บ๊ายบาย
ช่วง เอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้งไม่มีใครให้โอกาสในชีวิตของเราได้ดีเท่าตัวเราเอง I love you big much จุ๊บจุ๊บ.